ในรถนะเอา
จริง
อือฮึ
ไม่รอแต่กูแค่
ในรถให้จับประวัติเขา
เอ๊ะ
เนี่ยโอ้
อืม
ข้าง
ย
อะไรเนี่ยต่อ
ข้างนอกจำกัด เออเนาะ
อืม
ในบ้านน้ำปุนนี่จริงๆอ่ะรูปรูปหล่อแต่ก่อนรูปหล่อไม่ใช่
ปูสเบิร์มเด็กเนียโน ใช่
รูปหล่อขนาดไหนตัว
แต่ไม่ใช่สภาพอย่างนี้แต่ก่อนเนี่ยหล่อมากเลย
เออไม่เต
อือฮึ
<laughs>
เออไม่เต
อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
เมนเมนอะ
บุคคลที่
เป็นยังไง
ใช่
ว่านุกจำแต่ไทยบัตร
ฮะ
อืม
เนี่ยเต
เอาไม่เป็นไร
หล่อขนาดไหน
เห็นไหมจริงๆ
ก็พูด
ไอ้เตไงว่าเนี่ยเตตอนเนี้ย
ไอ้เต้นเป็นเต้นอ่ะ
อืม
คนนี้ไม่ไม่ไม่รอไม่
อ่
เอ๊ะ
รอจริงแต่
า
ไม่แต่ลูกปูหนูโลนะ
อดีตอดีตอดีต ไม่เข้ารอแต่ว่ารอไม่
ไม่เท่า
เรา
ไม่ไม่
โอ้ไม่เท่า
เราสู้ไม่ได้
แต่ก่อนไม่ไม่เท่าเขา
โลแต่ไม่เท่า
เราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้
แต่ก่อน แต่ก่อนแต่ก่อนตอนพูดแต่ก่อนนะ
อ
พูดถึงตอนกัน่
เออ
า
เหรอ
อืม
อืม
ตอน
เออ
แต่ก่อนเขาหล่อแต่ก่อนนี้ก็หล่อ
ตอนตอน
อือหือ
แต่ตอนนี้เขาเริ่มหล่อ
หล่อหมายถึงว่า
ฟันเขาหล่อแล้ว
หมายถึงฟันเขา
ตอนนี้
ไม่แต่ลูกปูตอนกะลอตอนเป็นทหารอะไรอ่ะลูกปูยมโลมากเลยนะ
เออเขารอเขารอเออ
เออ
โลจริง
แต่ตอนเขาเป็นทหาร เขาหล่อแต่แค่ได้แบบเหมือนอ่ะทรงแบบ
โลกว่าใช่ไหม
ลงกว่าแบบแบบบอยสเกาแบบนี้นะ
อู้
เออ
ประมาณแบบพงไอ้ตะตะ
เป็นแบบเราไอ้ก็ไม่จะทายไอ้ตัวไอ้
บอย
เออ
ทายต่อ
สเกาใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะแต่แค่ว่ามัน
อืม
โอ้เฮ้เฮ้
เด้ไม่รู้เรื่องแค่
อืม
ก็แบบตัวสายคนละสายกันนะ
เฮ้
อ่าฮะ
แต่ถ้าถ้า
เออเออ
เฮ้
อุ้ย
ดูแกดูแกตั้งใจพูดแล้ว
อืม
อืม
เฮ้
ไอ้ตาบอยสเกาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตะเบอร์เขาเนี่ยประมาณนั้นอ่ะผมอ่ะเออ
อืม
เออ
อืมอืม
แล้วหลอดแกบอกมันตาบอยสเกา
เออใช่แต่ก่อนอ่ะทรงผมอะไรแต่ก่อน
อ่าฮะ อ่าใช่
เออ
เออผมพูดพูดไม่ใช่หน้าตาดีผมอืม
จริงหนูจำได้เลยพวกวัยรุ่น พวกน้าดำรงอะไรนาอิงอะไรเขาจะไปเล่น
แต่ตะมันยังไม่กลับบ้านเลยมันไปทำงานก่อสร้างอยู่
กี่เฮาเอ้ยนะลิงโชงบอกในศาลาน่ะ
ก็ เออเล่นชงนะเออใช่ชง
สมัยก่อนใช่
ใช่
เล่นชงคืออะไร
แล้วฉันเป็นเด็กน้อยอ่ะ
ชงโอ้เอ็มมันคือชงสิ
ตี
เตะแบบปลาแล้วก็
โอ้ ว่าอะไรก็จับไปทุบทุบทุบหลังกันนั่นแหละ
แล้วก็ทุบทุบทุบใช่
เนี่ยเคย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคยคลังเคยคลังตัวเอง
รู้ คืออะไรโอเคเนาะน่าจะไม่รู้จักนะ
เคยเล่นไหม
เขาเรียกภาษาไทยผม
เล่นแบบเป็นกลุ่มแล้วก็แบบ
ไม่ได้หรอกเป็นกลุ่ม
เฮ้
อาจจะมี
โยนแล้วก็มาตีหลัง
เฮ้
ผู้หญิงฝ่ายหนึ่ง
กันอะไรเงี้ย
ผู้ชายฝ่ายหนึ่งจะแบ่งกันเนาะประมาณนั้น
แต่ไอไอ้นั่นเขาจะยัดผ้าใช่ไหมคะ
เออยัดผ้าจะมีอาจจะเขาใส่อะไร
เออ
หมอซ่อนผ้าป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่นะแล้วเขาจะโยน
ไม่ใช่ครับมันจะเป็นแบบ เขาจะอัดนุ่นน่าจะเป็นนุ่นอ่ะ
เป็นกลุ่ม
เฮ้
แล้วเขามัด
หนูเด็กน้อยอ่ะหนู
เขาทุบหลังกันเลยทุบจริงๆเลยทุบแบบถ้าผู้หญิงน่ะทุบผู้ชายจริงๆผู้ชายไม่กล้าทุบเท่าไหร่หรอก
ทุบจริงๆอ่ะ เอ๊ะ
จริง
เนี่ยรู้ว่าตัวไอ้ตัว
อย่าดูชง
อันในเรื่องเมนเตนยมจำลูกปูยมยังจำได้นะเพราะว่า
โอ้ยเนี่ย เรื่องเต็มเลยเชียว
ไม่ตัวใหญ่เปล่า
หนูอยู่แต่บ้านยายอ่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริงไม่แม่รอกินใจ
แล้ว
โซ่ตัวใหญ่เลย
เรื่องเต็มเลยกินใจเรื่องเต็มเลย ดิ
ใช่
กุญแจเลยนะ
ชง
เรื่องจริงโนปูหนูยังจำได้เลย
ดิชงนะจะแบ่งกันนะผู้ชายผู้หญิงนะแต่ก่อน
อ่า
บ้านเรานาดำรงนาลำดวน
ยังไม่มีไฟฟ้านะนะไฟฟ้ายังไม่มา
นาอิงนาเอิม
คนคนในรถน่ะซอเลยกุญแจเลยล่ะ
อ่า
อืม
เออโซเลยกุญแจเลยแหละ
เออตอนนั้นมัน
อือฮึ
เล่นยังไงเล่นยังไง
ก็โซภาษาเขมรคือโซภาษาไทยคือกุญแจไง
เนี่ยเล่นยังไงคือ จะแบ่งมันจะเป็น
นี่นางคอยหัก
เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่าอ่า
เขาคว้างไปคว้างมา
ใช่เป็นกลุ่ม
อ้าวคว้างอะไรคว้างแบบไหน
คว้างเลยเนี่ยคว้างเลย
เขาเรียกโชงเนาะ
อืม
จริงนี่ดูสนุกนะฉัน
คว้างเลย
อืม
จำได้
ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกข่วง
ถ้า
เจเลียวเจเลียว
ถ้ากรณีคว้าง
เจเลียวเจเลียว
อ่า
ถ้าเขารับได้ปุ๊บ
ข่วงไปข่วงมาข่วงไปข่วง
อ่า
ไม่ว่าฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายหญิงรับได้
เออ
ถ้ารับได้นะผู้ชายโดนทุบนะทุบแบบ
ปุกกี้กิเมียนแค่แค่สี่กิเขา
แบบจริงๆไม่ถ้าผู้ชายเขาไม่ทุบหรอก
ที่แรกสั่งเขาหก เขาบอกว่ามันมีแค่สี่
เขาทุบ
เออ
เขาเลยเอามา
เบาๆแต่ถ้า
เอา
สี่ตอนนี้เหลือสองแบ่งกัน
ฝ่ายหญิงจับได้นะ
ทุบ
เนี่
คนละหนึ่ง
แรง
ยโดนเลยนะ ทุบแบบ
ใช้ใช้ผู้เล่นเยอะไหมผู้เล่นอ่ะ
สุยิ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผู้เล่น
มาเอา
อะไร
ประมาณข้างละห้า
ฟังละฟังละ
โอ้ยมาคุยจุงเนี่ย
ขั้นต่ำห้าคน
ห้าคน
อ่า ประมาณประมาณนั้น
อ๋อ
บอก
คือแยกกันแยกกันแยกกันอย่างงี้
เลยก็ได้สิบคนก็ได้
แม่เขานอน
ใช่ไหม
แยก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 
แล้ว
จะโดนปูพังใจ
แยกแยก ฮะ
อืมต
แม่เขานอนีแล้ว
ยี่ไทยเองพ้องไงเนาะ
เต ไม่
เตเต
ตี
ไม่
เตเตฮาเต
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีเมื่อกี้มันคายเคยแค่วองนะตัว
เออ
<laughs> ไม่ได้
เนี่ย
คุยเนาะธรรมดา
ด้วยเห็นแค่วองไม่เอาไม่เอาเห็นแค่วอง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยอันนี้คุยให้ฟังอันนี้คุยให้ฟัง
เออแล้วแล้วเล่นยังไง
ใช่สนุกเนาะปูเนาะหนู
สนุกสนุก
เล่นเล่น
จำได้
สนุก
ยังไง
หนูยังเด็กน้อยอยู่
สนุกมาก
ฟัง
ฟังแบ่งกัน
แล้วพวกนานะกำลังเป็นวัยรุ่น
ใช่
อืม
แล้วหนูอะอยู่บ้านยาย
ใช่ใช่ใช่ไว้อ่า
แล้วหนูอะจะชอบแบบ
อืม
เออพวกเองกำลังอุ้ยเด็กๆเลยแหละก็เลยเอ่ง
ใช
แบบอไหมหรือวุ้นเป็นวุ้น
อืม
ก็ประมาณ
<laughs>
ปูเรนของพี่อ้อม
ถ้าพูดทุกวันก็ประมาณอ่ะเอ้ยยังไม่เข้ายังไม่
ครับปูเรน
มันไม่มีมี
อนุบาลแหละ
ไม่ใช่พี่อ้อมบอก
มีนู้นด้วยนะ
อืม
เด็กศูนย์อ่ะอะ
พี่อ้อมพี่อ้อม
อืม
มีทั้งนู้นจะมาด้วย
บอกว่าปูเรนอ่ะของพี่อ้อม
เออ
หืม
ปูเรนอ่ะ
ตอนนั้น
นู้นจะมา
ของพี่อ้อม
เออ
ขนาดจะไม่
อุ้ยยังไม่เกิดหรอก ถ้านี่รุ่นเนี่ยยังไม่เกิดเลยตอนนั้นอ่ะยังไม่
เป็นวุ้นเป็นวุ้นอยู่อ่ะ
เป็นวุ้นเลยครับเป็น
เออ
นู้นจะมาแล้วโนปราณ
วุ้น ยังไม่
<laughs>
อุ้ยเอ็กจับเลยนานวะ อย่าปูเป็นประจานนะ
โนปราณ ขนาดปราย
อืม
สิกันละ
สรูลจริงลูกปู
นู้นจะมา
เตะเรื่องเตะ
อืม
ยมจำได้ใช่
เรื่องเตะเราเราเราพูดเรื่องจริงอ่ะ
ยมยัง
อืม
ก็อดีตแต่ก่อนเนาะ
ชอบเลยเด้อ ตอนปีเด็กน้อยอ่ะฉัน
อ่ะ
อืม
ชอบคนสาวบ้านน้ำปืนอ่ะไม่นิรุตอย่าหันมาหาฉัน
อืม อ่า โอ้
ไม่ฉัน
เออ
ไปก็ไปก็ส่งไปเออ
ชอบนาเอิมนาเอิมเขาสวย
<laughs>
อืม
เออ
นาเอิมเขาน่ารัก
ไม่สวยนะไม่สวยไม่สวย
โอ้ยนาอิงก็น่ารักนาดำรงนาลำดวนสวย
ที่ ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าสวยตอนนั้น สวยที่สุดตอนนั้นยายเติง
เออ
เออยายเตยคนสวยที่สุดในในบ้านนะปืนแต่
ที่หนึ่งอันนี้ใช่
อืม
เมน
รู้ไว้แฟนเขาอ่าแฟนแฟนเขาเป็นใคร
เฮ้ย ปูเรือน
อืม
อ่าใช่ตาเรือนอ่าตาเรือนพี่ชายผม
ใช่
ตอนนั้นผมยังไม่รอตอนนั้นตาเออ
หล่อมาก ไม่ปูเรือนน่ะหล่อจริง
ผมยังไม่รอ
แต่เขาเขา
ตอนนั้นผมยังไม่รอ
เออ
อันนี้เนี่ยเออ
แต่ทุกวันผมรอ
เออเนี่ยยัง
ปรับไปเลย
แต่ทุกวันผมแ
ไงจ๊ะ
เออ
ต่แต่แต่แต่ก่อนเขาหล่อมาก
โอเค
เออ
เออตาเรือนหล่อเดอะใช่ใช่เหมือนดาราเหมือนดาราเลย
กีสัตดาราเดล เนาะ ชั่วโมงแสดงนะเหมือนพวกแบบ
น้าหลอดคิดผิดแล้ว
ฮะ
ที่สวยที่สุดในบ้านน่ะปืนรู้ไหมใคร
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะไม่เอาคำคำตอบเดิมไม่
อืม
ทุกวันมั้งเฮ้
เอาแล้วนะ
<laughs> ไม่
ย
ไม่เอาคำตอบเดิมนะไม่เอา
คำตอบเดิมไม่เอา
พูดพูด
นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เมียผมไม่ใช่เมียผม
พูดหน้า ปัจจุบัน
ไม่ใช่เมีย
เออ
อ๋อบอกอ๋อ
ผม แม่กันมันนี้
โอ
เออ
ใช่
้
แม่การไม่ได้สวยที่สุด
อืม
<laughs>